หลายคนอยากเห็นตอนที่เรากำลังใส่ชุดให้น้องๆ น้องดื้อหรือเปล่าหรือน้องยอมไหม เราก็เลยถ่ายวิดีโอไว้นะคะ ตอนที่ได้เสื้อ Harry Potter มา เสื้อจากร้านลูกพี่มีชุดค่ะ
มีสลิธีรินกับกริฟฟินดอร์นะคะ แล้วก็มีชุดอะไรด้วย น่ารัก พี่เชลกับคิรัวน่าจะใส่ได้นะ เดี๋ยวมาลองใส่กริฟฟินดอร์กันดีกว่า ว่าจะให้เชลใส่กริฟฟินดอร์ โอ้เขามีหมวกด้วยค่ะ อุ้ยน่ารักมากทุกคน หมวกพ่อมด ฮาโลวีนนี้เราว่าต้องมีใส่กันแล้วแหละ นี่เราเล่นมันต้องเอาลงครับ ลงอย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวมี มีมัดให้แน่นนิดนึงนะ มีขอมัดแน่นนิดนึงนะ มันจะได้เท่ากัน นี่นะ พี่เชลมีมัดอย่างนี้นะ โอเค แค่นี้คอเนาะ ไม่หล่อมากเลยพี่เชล ไม่หล่อมากเลยครับ หล่อหล่อจริงจริงจริง อ่ะหล่อจริงจริงนะ จึ๊บ โอเค มีวางไว้ข้างล่าง นี่อย่างหล่อเลยพี่เอล เออ ดูขึ้น ดูขึ้นอย่างนั้นเนี่ยครับ